นะครับไก่โดดสังเวียนนะครับ พี่น้อง กับมีวิธีแก้ครับผม นะครับ ไก่ใหม่นะครับ ไก่ใหม่เนี่ย ไม่ว่าเชิงไหนครับไม่จำเป็นต้องเป็นม้าล่อนะครับ ไม่ว่าเชิงไหน นะครับ ถ้าเป็นไก่ใหม่เนี่ย มีโอกาสโดดสังเวียน เพราะเขาเป็นไก่ใหม่ นะครับ เจอไก่นวม ที่มีอายุนะครับ ไก่ปั้มไก่เช็คมีอายุนะครับ เขาเจอแข้งเจ็บๆเนี่ย กับเขาก็กลัวเขาก็โดดสังเวียนนะครับพี่น้อง เราจะพูดถึงม้าล่อนะครับม้าล่อนะครับ ม้าล่อนี่เป็นไก่อัจฉริยะ นะครับ เอาตัวรอดเก่ง นี่คือหลักเขาเลยนะครับ ถ้าเป็นม้าล่อที่เก่งนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คำว่าโดดสังเวียนนี่มันคือธรรมดาของเขานะครับ ผมถึงบอกว่า คนที่เล่นไก่ใหม่ๆเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เล่นม้าล่อนะครับ เพราะว่ามันจะหมดรัก นะครับ ไม่กลายเป็นไม่ชอบไก่ไปเลยนะครับ ไม่ชอบตัวนั้นไปเลยนะครับ ความจริงเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณ ของม้าล่อเขานะครับ เอาตัวรอดเก่ง อันนี้คือหลักเขาเลยนะครับ สำหรับ วิธีแก้ไข นะครับ แก้ไขหรือว่า อยากแนะนำนะครับ ก็ ถ้าเป็นไก่ใหม่8 เดือน 9 เดือนถึงเวลาคัดเนี่ย ถ้าเอามาเช็คเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้พันหนาๆไก่นวมนะครับ พันไก่นวมไก่เช็คเนี่ยหนาๆหน่อย นะครับ มัดปากบนได้ยิ่งดีนะครับ มัดปากบนได้ยิ่งดี นะครับ ก็พยายามเอาตัวที่เท่าๆกันหน่อย อย่าเอาตัวใหญ่นั่นแหละครับ นะครับ ในขณะที่เตะกันอยู่นั่น ปั้มกันอยู่นั่นนะครับ ถ้าเขาสีถ้าจะ สู้ไม่ได้เนี่ย ถ้าจะสู้ไม่ได้เนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งแล้วโดดออก ทำท่าจะโดดครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ย นะครับ 3-4 นาทีเนี่ย พี่น้องจับออกเลยครับ จับออกก่อนไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ นะครับ 2-3 วันเอาใหม่นะครับ ถ้าเขาเคยแล้วนะครับ มีแรงนะครับ ครั้งที่สองใหม่ ครั้งที่สองเขาเคยทีนี้เขาเคยแล้ว ทีนี้ นะครับเขาอาจจะไม่ค่อยโดดละแต่อาจจะโดดอยู่ ถ้าเขาดูท่าแล้วจะสู้ไม่ได้เนี่ย ถูกไล่เตะสวาบนี่มันเจ็บนะครับ พี่น้องปลายปีกเตะปีกเนี่ยนะครับ มันก็แยงๆนะครับ มันโดดอีก แล้วก็จับไว้ก่อนนะครับ3 นาที 4 นาทีนี่จับไว้ก่อน อย่าเพิ่งให้มันเตะต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะเข็ด นะครับ อย่าให้มันโดดซ้ำๆเลยนะครับ พยายามอย่าให้โดดซ้ำๆ นะครับ เดี๋ยวมันจะเข็ดจะหลาบจะเคยตัวนะครับ เก็บก่อน ครั้งที่3นี่มันจะเคยแล้วทีนี้ครับเคยแล้วทีนี้ นะครับถ้าเคยแล้วมีแรงแล้วเนี่ยเขาจะไม่โดดพี่น้อง ครับ ถ้าเป็นม้าล่อที่ดีนะครับเขาจะไม่โดดละ นะครับ ก็แนะนำได้เท่านี้แหละครับ ก็พี่น้องใหม่ๆเนี่ยก็ไม่อยากแนะนำให้เล่นนะครับม้าล่อเนี่ยเพราะว่า คือยิ่งใหม่อยู่เราไม่ค่อยเล่นเจอไก่แบบนี้รำคาญอีกนะครับ คนที่เล่นม้าล่อได้ต้องศึกษานะครับศึกษาเขาก่อนว่าเขาจะ มีนิสัยแบบไหนนะครับ แบบไหนของเขาที่เขาเคยที่ว่าเขาเป็นม้าล่อเขาต้องวิ่งครับเนาะ ช่องทางไหนออกได้เขาก็ออก นะครับบางคนที่ นะครับมีสังเวียนแล้วก็ไม่มีตาข่ายเนี่ยหนักเลยนะครับ ต้องเตะหลายๆคนนะครับ งั้นอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วครับวิ่งจับตัวนั้นวิ่งจับตัวนี้นะครับ ก็สรุปแล้วก็นะครับ เตะน้อยๆก่อนนะครับเตะน้อยๆค่อยไปหามากนะครับก็เป็นวิธีแก้ไขครับ แนะนำเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ